มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องราวของ Operation บิม นะครับและผู้ที่จะให้คำตอบกับเรานั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับท่านรองศาสตราจารย์ดรอภัยปั้นทองนะครับแล้วก็น้องปลาครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องปลาครับ เอาละก็เป็นคำถามจากคุณผู้ชมเองนะครับที่สงสัยเกี่ยวกับเรื่องของโรคต่างๆนะครับรวมไปถึงอาการที่มันน่ารำคาญใจ
อือฮึ
นะครับมันมาเกี่ยวโยงกับเรื่องราวของ Operation บิม กันได้อย่างไรนะครับเป็นโรคแรกก็คือโรคภูมิแพ้
ค่ะ
ถือเป็นโรคไหมครับอาจารย์
เป็นโรคค่ะ
อืม โรคที่เกิดจากอะไรยังไงฮะแล้วมัน
คือ ค่ะ โรคภูมิแพ้นี้เกิดจากการที่เรามีภาวะภูมิคุ้มกันที่ไวเกินกว่าปกติ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเจอสิ่งเร้าอะไร ก็จะเกิดการแพ้ขึ้นมา
อือฮึ
อันนี้ก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนจะแพ้อะไร บางคนก็แพ้ไม่เหมือนกัน บางคนก็แพ้ทุกอย่าง
ครับมีมีมีสาเหตุไหมฮะติดจากเชื้อโรคอะไรหรือว่า
นะ อ่าคือ มันอาจจะไม่เป็นการติดเชื้อนะคะอาจจะเป็นแบบแพ้ฝุ่นละออง
อืม
แพ้เกสร แพ้การเปลี่ยนแปลงของอากาศ
อือฮึ
แพ้ไรฝุ่น
อืม
แพ้ขนสัตว์ หรือแพ้
แล้วอือฮึ
อะไรขี้แมลงสาบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
คือสารพัดจะแพ้ได้
แล้วแต่สารพัดที่จะแพ้ได้อาหารทะเลเกสรดอกไม้ได้หมดนะคะ
เกสรดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย คือเป็นกลุ่มเดียวกัน
ค่ะ ถือเป็นโรคภูมิแพ้เหมือนกัน
อ่า เป็นโรคติดต่อหรือเป็นกรรมพันธุ์ไหมฮะ
โรคติดต่อไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็น
ถามว่าเป็นกรรมพันธุ์ไหมอาจจะมีส่วน
อือฮึ
แล้วก็โรคภูมิแพ้นี่มันก็เกิดได้ทุกอายุนะคะบางคนตอนเด็กๆไม่เป็น
ครับ
แต่โตขึ้นอาจจะเป็นก็ได้
อืม เพิ่งมาเป็นก็ได้
ค่ะ
ไม่เคยแพ้แล้วก็มาแพ้ได้
อ๋อ
มาแพ้ทีหลังได้ค่ะ
อย่างเคยเห็นบางคนเนี่ยปกติไม่เป็น
ค่ะ
ค่ะ
พอตั้งครรภ์ ก็เป็น
ค่ะเกิดขึ้นได้
พอคลอดบุตรเสร็จอาการหาย
ค่ะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
อืม
ก็เป็นได้
เป็นได้ค่ะ
อ๋อแล้วแล้วเวลาเป็นเนี่ยอาการจะมีอะไรบ้างครับอาจารย์
ค่ะอาการนี้ก็มันก็จะมีตั้งแต่ผื่นคันนะคะ
ค่ะ
อืม
ผื่นคันที่ขึ้นนี่ก็อาจจะมีตั้งแต่ผื่นที่เป็นผื่นแดงเล็กๆน้อย
บริเวณที่สัมผัส
ๆอาอาจจะไม่ใช่ ถ้าเรากินอาหารทะเลแล้วเราแพ้อย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
อื
นะคะ
ม
อ๋อ
มันก็อาจจะมีตั้งแต่ผื่นแดง ผื่นที่บวม
อือฮึ
ค่ะ
แล้วก็มีอาการคันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
หรือว่ามีอาการทางทางเดินหายใจ
อ่าถ้าเป็นพวกอากาศ
เช่น ค่ะมีน้ำมูก มีจาม มีไอมีคัดจมูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
ไปจนถึงหอบหืด
อือฮึ
อาจจะทำให้เกิดความดันลดลงก็ได้
อืม
ถ้าเป็นอย่างรุนแรงก็ถึงภาวะช็อกที่เราเรียกว่า
อืม
anaphylactic shock
ช็อกเลย
อืม
ค่ะ แล้วก็ถ้า เป็น
มี
มากๆอะไรอย่างนี้ก็ต้องส่งโรงพยาบาล
อือฮึ มียาทาไหมฮะนั่น
ยาทาแค่แก้ผื่นคันมีค่ะก็เป็นพวกสเตียรอยด์หรือยาแก้แพ้ธรรมดาก็มีค่ะที่เป็นยาทา
อ๋อมี อืม
การที่ออกคือน้ำมูกไหล
ใช่ครับ คันจมูกตลอด ถ้าเกิดว่าสมมติว่าอยู่ในห้องแอร์นะครับ แล้วมีอาการชื้นหรือว่ามีการอับมีฝุ่นนิดๆเหมือนกันครับ
อืม
จะเริ่มรู้สึกหายใจไม่ออก ด้วยซ้ำเคราะห์มากกว่านั้นก็คือเป็นหอบหืดด้วยครับตอนหอบหืดขึ้นเนี่ยรู้สึกว่ามันมันเป็น
เออ
ช่วงที่แบบชีวิตมันเลวร้ายมันรู้สึกว่าตัวเองจะต้องทำยังไงก็ได้เพื่อที่จะให้ อากาศเข้าไปในตัวเองให้ได้ หายใจแบบ ให้ลึกที่สุดนะครับ ประมาณเพียงแค่
อืม
ห้า วินาทีครับ มันก็จะหมดนะครับเวลาที่มันขึ้นก็คือขึ้นทั้งคืนจนถึงแบบเช้า
เออ
แล้ววันต่อมาก็จะทรุดเลยฮะ
ครับ
เป็นไข้หนักไปเลย
อืม อืม
นอนเนี่ยจะเหลือแค่จมูก นอกนั้นจะต้องคุมให้หมดทุกอย่าง คือจะไม่สามารถโดนอากาศได้เลย
อืม โอ้โห
นะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยลองทีเดียวเลยคืนแรก สี่เม็ด อ่า มันไม่ใช่ยาทำทำไมมันหายเร็วขนาดนั้น ก็ดูข้างขวดมันก็ไม่มีสารเคมีใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่เชื่อ ก็เลยทานประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็ ทุกครั้งก่อนนอนวันละสี่เม็ด ผมอยากจะลองว่าฤทธิ์ที่มันทำกับผมเนี่ย มันช่วยได้ขนาดนั้นจริงๆเหรอ เพราะว่าไอแอนโทเฟสหรือไม่ก็ไอยาโคเฟใช่ไหมฮะ ที่แบบผมทานมันหยุดทันที
มันหายทันทีเออ
ใช่ไหมฮะแต่ไอตัวบิมเนี่ย มันทำไมถึงถึงหยุดได้ทันทีแล้วผมทานต่อเนื่องกันมาประมาณสักเดือนกว่าเนี่ย
ทำไมมันถึงหยุดทันทีได้เหมือนกัน
ผมเข้ามาที่เนี่ยผมไม่จามเลยอะ
อืม
วันแรกที่ผมเข้ามามาที่เนี่ยผมเข้ามาปุ๊บเนี่ย ผมมานั่งที่นี่ได้ไม่ถึงประมาณชั่วโมงหนึ่งอะครับ อาการผมจะจามน้ำมูกไหลต้องสั่งน้ำมูกตลอดกลายเป็นว่าตอนนี้ผมเดินเฉียดใกล้น้ำหอมได้ครับ
แต่วันนี้นี่ก็คือยังบิมต่อเนื่องละ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ทานยาไม่ต้องใช้ยาหมอ
ก็ ไม่ได้ใช้ยาเลยครับ
ค่ะ ก็จะถามว่าถ้าต้องการใช้ผลิตภัณฑ์ Operation BIM นะคะ เพื่อดูแลภูมิแพ้ มีข้อแนะนำการใช้อย่างไรบ้างคะ แล้วก็ต้องใช้เป็นระยะเวลานานเท่าไหร่คะ
ค่ะ โดยปกติเราจะแนะนำให้ใช้สูตรสีเขียว
ครับ
นะคะ ซึ่งอันนี้จะใช้มากเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับอาการ
ค่ะ
เราอาจจะใช้ หนึ่งถึงสอง แคปซูล
อือฮึ
เช้าเย็น
อือฮึ
นะคะ โดยปกติเราจะแนะนำว่าหนึ่งถึงหนึ่งแคปซูลเช้าเย็นคือวันละสองแคปซูลก็น่าจะพอ
ค่ะ
แต่ถ้าอาการมีเยอะก็อาจจะใช้เช้าสองเย็นสอง แต่ถ้ามีไซนัสอักเสบร่วมด้วยเราแนะนำให้ใช้วันละหก
อืม อ
อืม
ืม
ก็คือเช้าสองกลางวันสองแล้วก็เย็นสองอืม
กลางวันสองเย็นสองค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
ซึ่งบางครั้งเราอาจจะใช้น้ำมังคุดร่วมด้วยก็ได้
ครับ
เพราะน้ำมังคุดก็จะไปเพิ่ม T regulator ที่จะปรับให้ระดับภูมิคุ้มกันอยู่ในสภาพสมดุล
อ่าฮะ เอ่อโดยเฉลี่ยแล้ว ทานอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยสักกี่วันสักกี่สัปดาห์ถึงจะเห็น
เท่าที่เรา ทราบมาจาก testimonial เนี่ยนะคะ
ครับ
มันจะเห็นผลภายในอาทิตย์หนึ่งบางคนก็เร็วมาก สามถึงห้า วันก็เห็นผลอะไรอย่างเงี้ยคืออาการมันจะค่อยๆลดลง
อืม อืม อืม
อาการภูมิแพ้ที่เขาเคยเป็นเนี่ยมันจะค่อยๆลดลง
จนหายไปไหมฮะ
อาจจะหายไปเลยถ้ากินต่อเนื่องไปนะคะ
ครับ
ทีนี้ถามว่าจะต้องกินนานเท่าไหร่
ค่ะ
อืม
ก็จนอาการหายไปทั้งหมด
ครับ
เราก็อาจจะลดลง
อืม
ลดลง
แล้วถ้าหยุดทานมันจะกลับมาอีกไหม
แล้วก็สามารถหยุดทานได้อันนี้เป็นสูตรของอาหารเสริมเลยนะคะว่าอาหารเสริมเนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็นต้องกินต่อเนื่องตลอดเวลา
อืม
ค่ะ
อืม
คือเราทานไปแล้วพออาการดีขึ้นเราก็ลดขนาดลง ลดขนาดลงไปได้สักพักหนึ่งเราอาจจะหยุด
อืม
หยุดถ้ามีอาการกลับมาใหม่เราก็เริ่มกินใหม่ได้
แล้วในกรณีที่ทานต่อเนื่องอย่างที่อาจารย์แนะนำเนี่ยฮะมันจะมีสารตกค้างมีผลข้างเคียงอะไรไหมฮะ
เราคาดว่าไม่มีเพราะว่า
อืม
สารที่อยู่ในแคปซูลนั้นมันเป็นอาหารทั้งหมด
ครับ
อืมค่ะก็เหมือนเราทานอาหารปกติทั่วไป
นะคะ เหมือนเราทานมังคุดถั่วเหลืองงาดำฝรั่ง
อืมอืม
ค่ะ
หรือดื่มน้ำบัวบกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอย่างไอ้เปลือกแคปซูลมีผลไหมฮะ
เปลือกแคปซูลมันเป็นเจลาตินที่ไม่ถูกดูดซึม
อ๋อ
อืมอาจารย์คะหนูสงสัยแล้วอย่างคนที่แพ้ถั่วเหลืองอย่างเงี้ยค่ะเขา
เขาอาจ
ทานได้ไหม
ทานได้ไหม
จะแพ้โปรตีน
เออ
อ่าใช่ไหมคะ
จากถั่วเหลืองนะคะ
อือฮะ
อ่า
แต่ ในนั้นเรามีงาดำอยู่ด้วย
อืม
มีเซซามินซึ่งแก้อาการแพ้
อืมค่ะ
อืมก็คือทานได้
ทานได้ค่ะ
ทานได้ใช่ไหมคะอ๋อเพราะเคย
เออใช่นะคำถามเนี้ย
มีสงสัยเหมือนกันนะคะก็เลยอย่างแพ้อย่างแพ้นมอย่างแพ้นมเอ่อนมสัตว์เงี้ยก็เคยได้ยินมาแล้วแต่แพ้
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
อืม
ค่ะ
ถั่วเหลืองเนี่ยไม่แน่ใจ
เป็นเป็นการแพ้โปรตีนที่อยู่ในน้ำนมในถั่วเหลืองก็เหมือนกันอาจจะแพ้
อืมค่ะ
อืม
คืออย่างนี้ค่ะโดยปกติถั่วเหลืองเนี่ยแพ้ยากมากสังเกตดูว่าเด็กที่แพ้นมวัวเนี่ย
ค่ะ
ครับ
หมอเขาให้ทานน้ำนมถั่วเหลืองถูกไหม
ใช่ อ่า
อืม
มีแพ้มังคุดไหมฮะนั่น
เออ
เคยมีไหมฮะใน
<laughs> ยังไม่เคยเจออาจารย์ไม่เคยได้ยินนะ
ค่ะ
เออผม
ว่าแพ้มังคุดหรือแพ้น้ำบัวบก แพ้ฝรั่ง
อ่า
อ่าค่ะ
คือผมมาแพ้ฝรั่ง
ฝรั่งที่เป็นตัวตน
ไม่อันนั้นเป็นผลไม้หรือเปล่าคะ
<laughs> ฝรั่งสองขานะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะมาถึงคำถามนี้บอกว่าจะปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อดูแลสุขภาพของคนที่เป็นภูมิแพ้ ผมว่าอันนี้น่าจะแบ่งสองกรณีมั้งก็คือก่อนที่จะมารู้จักกับ
ค่ะ
Operation บิม
ค่ะก็โดยปกติหมอเขาจะแนะนำว่าเราจะต้องหลีกเลี่ยงจากสิ่งที่เราแพ้
อืม
คือเราจะสังเกตตัวเองว่าถ้าเราเจออันนั้นเราแพ้เราก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยง
ครับ
แต่ในปัจจุบันเนี่ยมันคงจะหลีกเลี่ยงค่อนข้างยากเพราะว่าเราจะต้องทำงานถูกไหมฮะ
ค่ะ
อืม
มันก็จะต้องออกไปเผชิญกับมลภาวะอะไรต่างๆแต่สิ่งที่จะปฏิบัติตัวได้เนี่ยนะคะ
อืม
นอกจากหลีกเลี่ยงจากสิ่งที่เราแพ้แล้วเราต้องป้องกันด้วย
อืม
อย่างเช่น ถ้านอนห้องแอร์กรุงเทพส่วนใหญ่ก็จะนอนห้องแอร์เพราะมันร้อนก็ควรจะมีเครื่องฟอกอากาศ
ครับ อืม
แล้วก็หมั่นเปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่าฮะ
ค่ะ
พรมบ้านเราอากาศค่อนข้างชื้น
อ่า ก็ต้องมีการ
มันก็จะเป็นที่เพาะของไรฝุ่นได้ดีมาก
ก็ตากแดด
ก็ไม่ควร
ทำความสะอาด
ไม่ควรมีพรมค่ะ
ถ้าคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยไม่ควรจะ มีพรมอยู่ในบ้านหรือในห้องนอนนะคะ
อ๋อ
อืม
เราต้องหลีกเลี่ยงพรม
อืมอืม
แล้วก็สัตว์เลี้ยง
ครับ
หลายคนก็เอาสัตว์เลี้ยงนอนด้วยนะ
อืม
อย่าลืมว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันมีสะเก็ดรังแคอยู่
อืมฮึก็เป็นไรฝุ่น
นะ เหงื่อน้ำลายพวกนี้ทำให้แพ้ได้เหมือนกัน
อืม
นะฮะ
อืมฮึ
ก็มีอีกหลายๆอย่าง
อ่าฮะ
นะคะที่ที่เราควรจะปฏิบัติตนค่ะต้องหลีกเลี่ยง
ต้องหลีกเลี่ยงด้วยใช่ไหมคะค่ะ
ฝืนได้ไหมฮะท่าน
ด้วย ค่ะ
ฝืนได้ไหมฮะ แพ้มันสมมติแพ้กุ้งเนี่ย
ทน ทนไป
เออบังคับกินกินกินเข้าไปจนแบบ
จนจนเหมือนกับว่าเพื่อให้
ชินน่ะมีไหมฮะ
ให้มันชิน
แบบว่าไม่แพ้อย่างเงี้ยมีไหมคะ
โอ้มีไหมฮะ คือแพ้นักกินจนชนะเลย
ในในทางการแพทย์เนี่ยนะคะ เขาจะ มีเหมือนกันที่การรักษาโรคภูมิแพ้เช่นคุณแพ้ละอองเกสรหรือแพ้อะไรบางอย่างเนี่ยเขาจะสกัดพวกนั้นออกมาแล้วก็ฉีดเข้าไปใต้ผิวหนังใต้ท้องแขนอะไรเงี้ยนะเพื่อ
อืม อ๋อ ให้ร่างกายไปสร้าง
ให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันแต่มันจะไม่เป็น ไอ จี จี ไอ จี อี อ่ะนะคะ
ค่ะ
อืม
มันจะไม่เป็นอิมมูโนโกลบูลินชนิด E แต่มันจะไปสร้างอิมมูโนโกลบูลินชนิด M
อืม
ซึ่งมันจะไม่เกิดปฏิกิริยากับแอนติเจนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นการสร้างภูมิให้
อ๋อ ใน
อื
ร่างกายนะ
อ๋อ
ม
แต่ว่าก็อย่างว่าว่าวิธีการนี้มันอาจจะค่อนข้างแพง
เสี่ยงด้วยไหมฮะผมว่า
ก็ก็อาจจะเสี่ยงด้วยเพราะว่าฉีดเข้าไปบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราจะ
อืม
เราแพ้หนัก
แพ้
อ่า
ไหมหรือไงค่ะ
รุนแรงขนาดไหน
แต่อันนี้ก็ยังอยู่ในความควบคุมของแพทย์
ของแพทย์ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดไอ้ไอ้คนเราทำเองเช่น
เอออย่าเสี่ยง
ไม่ได้
เอออาจตายได้
อาจตายได้
เออนะฮะซึ่งทางที่ดีที่สุด ใช้ Operation บิม
ก็
สูตรสีเขียว
สีเขียวค่ะ
เขียว ค่ะ
ในการดูแลจะง่ายกว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งผลจากการที่เราได้พูดคุยกับ testimonial นะครับหลายๆกรณีด้วยกันก็คืออย่างที่บอกว่าสักประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์
ค่ะ
ก็จะเห็นผลละ
ค่ะบางคนที่เป็นเยอะๆเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานานหน่อย
ซึ่ง อืมซึ่งก็ไม่ได้มีข้อจำกัดว่าจะต้องทานไปจนตลอดชีวิต
ค่ะมัน
ค่ะ
นะครับ
สามารถหยุดได้
หยุดได้
หยุดได้แล้วก็ไม่มีสารตกค้างใดๆด้วยนะครับ
ค่ะ
เป็นภูมิแพ้ยังไงครับ
อืมก็ดารันเป็นตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ ตั้งแต่รู้สึกว่ามมสามจะขึ้นมสี่จะเป็นตั้งแต่ตอนนั้นเลยจะมีอาการก็คือจามนะคะ
ครับ
ปกติเราจามเจอฝุ่นเจออะไรจะจามสองสามครั้งใช่ไหมคะ
อืม
แต่อย่างดารันเนี่ยจะจามทีแบบว่าสิบถึงยี่สิบครั้งต่อกันอะ ฮัดช่วยฮัดช่วยฮัดช่วยอย่างเงี้ยค่ะ ต่อกันจนแบบแสบคอขึ้นจมูก
โอ้เป็นเม็ดเล่เลยเหรอฮะ
<laughs> เป็นทำนอง
นั่นหมายถึงว่าแพ้ปกติธรรมดา
อ๋ออาการอย่างนี้คือเวลาเจออากาศเปลี่ยนนะคะฝุ่น
ครับ อือฮึ
นะคะ ที่เห็นชัดๆบางทีร้อนร้อนมากก็จะจาม ติดต่อกันหนาวมากก็จะจาม เจอฝุ่นก็จะจามอย่างเงี้ยค่ะจะจามติดกันอย่างนี้
อืม อือฮึ
แล้วพอจามมากๆนะมันจะขึ้นตาค่ะอาจารย์แล้วก็ตาก็จะบวม ถ้ากลางคืนเนี่ย
อ๋อ
นอนตื่นเช้ามานะคะลืมตาไม่ได้เลย
สุดท้ายแล้วก็คือคุณหมอก็บอกว่าเป็นภูมิแพ้ก็ให้ทานยา
เป็น
แล้วเอ่อผมว่าทานยามันก็คงต้องทานยาตลอดชีวิต
ก็ทานยาตลอดพอมีอาการก็คือทานตลอดถ้าไม่มีอาการก็ไม่ทานแต่ตั้งแต่เป็นมาก็คือไม่มีหยุดเลย
อืม อืมฮึ
พอเราพอรู้ปุ๊บเป็นปุ๊บมันทำงานไม่ได้เลยค่ะอยู่กับเพื่อนเนี่ยแบบน้ำมูกใสๆตื่นเช้ามาเนี่ยจะจมูกนี่คือตรงเนี้ยแดงหมดเลยแบบ
เออ เออเพราะว่าคอยซับคอย
น้ำมูกใสๆจามๆใช่ค่ะแบบไหลใสๆนะคะเหมือนน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาเจอของอาจารย์เนี่ยค่ะก็ได้ทานตัวบิมนะคะเจ็ดวันห้าวันเจ็ดวันแรกอาการที่เราไม่ค่อยเป็นมานานแล้วอย่างจามติดต่อกันยี่สิบสามสิบครั้งเนี่ยคือไม่ค่อยเป็นแล้วนอกจากว่าไปเจอฝุ่นเยอะๆอากาศจะเปลี่ยนฝนจะตกเริ่มจะตกเราจะมีอาการแล้วอย่างเงี้ยค่ะไม่เคยเป็นแล้วค่ะ
อืม ครับ อ่าอ่า ใช้อยู่นานแค่ไหน
ดรันทานประมาณสี่ สามถึงสี่กระปุกก็มีความรู้สึกว่ายาภูมิแพ้เนี่ยคือไม่ค่อยได้ทานแล้วคือตอนนี้ไม่ทานเลยนะคะแต่
อืม อ่าฮะ
ช่วงสามถึงสี่กระปุกเนี่ยน้อยลงมากคือมันไม่มีอาการเราก็ไม่ทานแล้วนี่ค่ะพอตัวยาแก้แพ้เนี่ยเวลาเราทานคือพอมีอาการเวลาไปออกข้างนอกไปทำงานอะไรเงี้ยมันเป็นอุปสรรคมากๆเลย
ครับ
ก็หลังจากทานตัวนี้คือน้อยลงประมาณสี่กระปุกก็รู้สึกดีนะคะแต่พอถ้าเกิดมีฝุ่นที่เยอะๆหรืออาการเปลี่ยนก็จะมีอาการบ้างก็จะมีไม่ใช่ว่าหายไปเลยนะคะตอนสี่กระปุกแรกแต่ตอนนี้คือก็
อืมอืม อืมฮึ
ปีครึ่งกับสองปีแล้วคือยาแก้แพ้ไม่ได้ทานเลย
ครับ
ไม่ได้ทานเลยอาจจะมีจามแต่ก็ฮัดชิ่วครั้งเดียวก็จบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื มเป็นเพลงเดียวจบนะฮะไม่ต้องเม็ดเล่
ก็จะเป็นลักษณะตุ่มน้ำ
ครับ
แล้วผิวหนังก็จะหนาขึ้นเอ่อก็ไปพบแพทย์ค่ะ
ครับ
หลายที่มากเลยค่ะแต่ว่าอาการก็ไม่ดีขึ้นนะคะแย่ลงก็คือหลังจากที่เป็นที่มือก็มาที่เท้า
อืม ไม่ดีขึ้น ครับ
และหลังจากนั้นก็ผื่นขึ้นเต็มตัวเลยค่ะพอหลังจากเป็นนี่คือใส่แขนยาวกางเกงขายาวถุงเท้า
โอ้โห
บางทีก็ถุงมือด้วย
ทายาหายไหมครับตอนนั้น
มียาที่ให้ทาค่ะหมอแต่ว่าเพิ่งรู้ภายหลังว่าตัวยาเนี่ยมันก็จะมีสเตียรอยด์ทีนี้พอทาไปมากๆอ่ะผิวหนังบริเวณที่โดนสเตียรอยด์มันจะแบบสีแบบด่าง
สเตียรอยด์ เริ่มต้นสตาร์ทด้วย
ๆน้ำมังคุดค่ะ
น้ำมังคุดก่อน
แล้วก็เป็นแคปซูลด้วย
ครับคาซิเนีย
คู่กันไปกิน
อ่าฮะ
น้ำมังคุดวันละหนึ่งขวดแล้วก็แคปซูลสี่ค่ะ
บิมวันละสี่เม็ด
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ เช้าเย็น
ใช่ค่ะประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะดีขึ้นคือใต้ผิวหนังมันก็จะแห้งลงคือปกติใต้ผิวหนังมันจะมีแต่หนอง
อืม เออผมสงสัยทำไม
ก็คือบิมนี่มันมันต้านการอักเสบได้ไงฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะแห้งได้เร็วนะคะแล้วก็
ครับครับ
พวกแผลผุพองที่เป็นหนองเนี่ย จี เอ็ม วัน ที่อยู่ในบิมมันมีฤทธิ์ฆ่าเชื้ออยู่แล้วนะคะมี antibacterial activity อยู่เพราะฉะนั้นมันก็ได้ผลดี
อืม คือ ก็ชีวิตครอบครัวกลับมาสมบูรณ์ขึ้นเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
นะครับอ่าละครับขอบพระคุณครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณจิ๊บด้วยครับขอบคุณครับ
เอาล่ะวันนี้ก็ได้คำถามคำตอบสำหรับคนที่เป็นโรคภูมิแพ้นะครับส่วนใครที่มีคำถามประเภทนี้หรือว่าใกล้เคียงหรืออยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของ
ค่ะ
Operation บิม นะครับสามารถส่งคำถามของท่านมาได้ที่ member at bim หนึ่งร้อย ดอท คอม นะครับซึ่งเราก็จะนำคำถามเหล่านั้นเนี่ย มารวบรวมแล้วก็มาเรียนปรึกษาครับท่านรองศาสตราจารย์ดรอำไพปั้นทองนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับต้องลาไปก่อนครับขอบคุณอาจารย์มากครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ